อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีจ้า วันนี้ขอเปิดตัวมาแบบเก๋ๆชิวๆวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ฝนตกอากาศมันน่านอนมากเลยอะเราก็เลยมาชงชามานั่งดูวิวจิบชาเบาๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นชาของหานนะครับ หน้าซองเขียนว่าทิชา ชา ginger and white mulberry tisane อ่านถูกแหละ <laughs> ก็คือเป็นชาออร์แกนิกนะครับ อันนี้จะมีกลิ่นแบบหอมนะ เหมาะกับบรรยากาศฝนตกอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ยังร้อนอยู่ น่าจะรอให้อุ่นกว่านี้อีกนิดนึง ขอวางไว้ก่อนครับ โอเค Room Tour อี พี ที่สี่ แล้วนะครับ อี พี นี้ฟิล์มจะมารีวิวของแต่งห้องเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในบ้านหลังนี้นะครับ รวมถึงบอกราคาต่างๆด้วยเท่าที่จำได้นะ แล้วก็จะป้ายยาเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มตรงนี้เลยดีกว่า มุมโซฟานะครับ ใครติดตาม story ฟิล์มใน ไอ จี นะครับ ก็จะเห็นบ่อยมากก็คือโซฟาหลังนี้ โซฟานี้เป็นรุ่น ซึ่งอ่านยากเหมือนกัน มาจากอีเกียนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ถ้ารวมสองตัวแล้วก็ สองหมื่น อะไรประมาณนี้ สองหมื่น ปลายๆนะครับ สองตัวนี้ อุ่นแล้วจ้ะ ต่อมาก็จะเป็นพรมผืนนี้นะครับ พรมผืนนี้ก็ให้ feel สไตล์แบบว่า Mid Century Model พอดีนะครับ ถ้าใครเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ IKEA โซฟาตัวนี้เนี่ย มันจะถ่ายรูปในแคตตาล็อกอะครับ คู่กับพรมผืนนี้พอดี แล้วเขาได้ออกแบบมาแล้วให้มัน match กัน แล้วก็เลยเลือกที่จะซื้อพรมผืนนี้นะครับ ซึ่งมาจาก IKEA เหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกว่าราคามันลดอยู่ด้วยนะ แล้วก็ด้านใต้ของพรมนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ยึดพรม ยึดพรมกับพื้นเอาไว้ไม่ให้ลื่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดู จริง ๆ มันต้องปูให้ดีกว่านี้แหละ แต่นี้ฟิล์มแบบ มันปูยากอยู่นะเพราะมันเหนียว ต่อมานะครับก็จะมาเป็นเทียนอันนี้จ้า ซื้อเพราะว่าเป็น artist ซันเตอร์นะครับร่วมกับคามาคาเมะรูปที่เราชอบนั่นแหละคือเป็นรูป astronaut นะครับหรือนักบินอวกาศอยู่ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันดีกว่า เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่ากลิ่นมันเป็นยังไงเนาะอุ้ยน่ารักนี่ขนาดมีฟอยล์ห่อกลิ่นยังออกมาขนาดนี้เลยนะกลิ่นมันจะให้ความแบบว่าเราอยู่ในทุ่งหญ้ากว้างๆถิ่นอิสระ พักผ่อนสะอาดเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆข้างๆทะเล หอมทุกคนฟิล์มได้มาจากร้านที่ Warehouse สามสิบ นะครับ ราคามันกำลังเซลล์พอดี ประมาณแบบ สามร้อยกว่าบาทอะสามร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองจุดกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับเป็นที่จุดเทียนไฟฟ้า ซื้อมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวจะแปะร้านเอาไว้ให้นะชาร์จ ยู เอส บี อ่ะไม่ต้องเติมแก๊สมันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวลองจุดกันนะ ขอตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่าไหนๆก็มามุมนี้แล้วนะครับ โคมไฟนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ สามพัน กว่าบาท เดี๋ยวเราจะแปะร้านเอาไว้ให้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นกรอบรูป เป็นกรอบรูปจากอีเกียนะครับ อันนี้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย แล้วก็วัสดุเขาทำมาแบบอย่างดีอ่ะ แล้วว่าคุ้มกับราคานะ แจกันนะ แจกันอันนี้เหมือนเรา ซี เอฟ มานะครับ จากร้านใน ไอ จี ร้านหนึ่ง มันเนิ่นนานมากตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว เราตามหลายร้านมากใน ไอ จี นะครับ ไป ซี เอฟ มาไม่หวานไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นี่น้องคนนี้จริงๆอ่ะชอบอันนี้มากเลยอ่ะ มันดูธรรมดาแต่ว่ามัน remind เราถึงแวนโกะอ่ะรูป sunflower อันนี้เราก็ ซี เอฟ มาจาก ไอ จี เหมือนกันนะครับ แล้วตอนที่แบบใส่ดอกทานตะวันไปนะ โอ้โหแบบ นั่งดูแล้วแบบสบายใจอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้อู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 ้อันนี้ส่งมาจากร้านทรอร้านทรอน่าจะเป็นลิงก์มาจากคำว่าทอ อันนี้คือ handmade นะครับ เป็นเสื่อทอนะครับ ทอมือนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบว่าป้าป้านานานะครับ มาทอมือดีมากเลยนะครับ สนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะครับ เขาติดที่กันเลื่อนมาให้แล้วด้วยนะครับ นั่นแหละเพื่อนมาที่ห้องนะครับ ก็จะไปปูให้ที่ระเบียงเนาะให้เพื่อนได้แบบว่าไปนั่งกินหมูกระทะที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยใครมาห้องฟิล์มแล้วแบบอยากนอนค้างคืนเราก็จะปูเสื่อให้นอน ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาว ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าต้นไม้ต้นนี้ เป็นต้นจริงนะทุกคนไม่ใช่ต้นปลอมคือต้นเข็มสามสีนะครับ ซื้อมาจากตลาดต้นไม้ที่เจเจนะครับหรือจตุจักรนั่นเองนะครับ ราคาต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถูกมาก อันนี้เอากระเป๋ามาคลุมกระถางเอาไว้เพราะว่ายังหากระถางที่ถูกใจไม่ได้นะครับ น้องรดน้ำแค่ตอนเช้านะครับ วันละครั้งเท่านั้น กรอบรูปก็จากอีเกียเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้แล้วก็ขึ้นรุ่นไว้ให้นะครับ ส่วนรูปด้านในก็จะเป็นรูปของแวนโกะนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ซื้อมาจากร้านคิโนะนะครับ มันจะเป็นหนังสือรวมรูปหลาย ๆ รูปนะครับ นี่ก็คือโคมไฟแอปเปิลโตสีเหลืองนะครับ อันนี้เราไป ซี เอฟ มาจากร้านใน ไอ จี นะครับ ชื่อว่าร้านตาบวม ไป ซี เอฟ มาราคาพันต้นๆน่ะตอนเปิดมันก็ดูแปลกตาดี เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนกลางคืนอีกทีนึงนะครับ ส่วนของโต๊ะ dining นี้นะครับ ก็จะมีกาน้ำร้อนนะครับจากสเมกนะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ จุน้ำได้ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร ยกไปไหนก็ได้นะครับ มันทำความร้อนได้ภายในแบบ สองถึงสาม นาทีเองนะทุกคน แชร์กันรูปหัวใจ ตอนเราตัดสินใจซื้อคือเร็วมาก เพราะว่าเราเห็นว่ารูปที่อยู่ใน Instagram ของร้านนี้สวยเอ่อ West Lover นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้นะครับทุกคน น้องก็จะเป็นแบบรูปหัวใจอย่างเงี้ย ตั้งเฉยๆตรงนี้ก็สวยแล้ว และต่อมาขอพูดอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ สอง ตัว เก้าอี้ฝั่งนี้นะครับ มาจากร้านโปรดปลานั่นเองทุกคน Made by Order ทรง Ant Mod นี่ข้างใต้จะเป็นอย่างนี้ ไม้ดีมาก แล้วก็โครงก็ดีมากนะทุกคน ฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ซี เอฟ มาเป็นของ Replica มันมีบาดแผลจากการขนส่งนิดนึงนะครับตรงนี้นะ อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท อันนี้คือเราต้องไป ซี เอฟ มานะครับ ส่วนน้องโคมไฟนี้นะครับ ก็ได้มาจากอีเกียเหมือนกันนะครับ ซึ่งน้องอ่ะเหมาะกับแบบห้องสไตล์ Mid Century มากๆเลยนะ มันทำให้ไฟนวลแล้วก็กระจายไปทั่วห้องทั้งบนแล้วก็ข้างล่างด้วยนะ อันนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มแบบว่าเร็วๆเลย อันนี้เป็นชั้นที่เราเอามาวางสต็อกวางอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ซื้อมาจากอีเกียนะครับ มันสามารถแบบเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ ถ้าทุกคนอยากจะต่อเติมชั้นอีกอ่ะ เราสามารถซื้อชั้นเดิมนี่แหละมาต่อให้มันสูงขึ้นได้ มันจะมีตัวล็อกมาให้นะน้องลังไม้ตรงนี้ คือน้องอ่ะแข็งแรงเป็นเก้าอี้ได้ด้วย อันนี้ก็มาจากอีเกียนะครับ ข้างใต้เนี่ยเอาไว้เก็บของได้เยอะแยะเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นกระจกนะจ๊ะ กระจกจากอีเกียนะครับ บันไดนี่ที่เราเอาไว้แบบเก็บของหรือว่าเอื้อมเอาของบนตู้เสื้อผ้าหรือว่าบนเชลฟ์ในห้องครัวนะครับ ซึ่งก็ได้มาจากอีเกียแล้วก็เราก็ต้องประกอบเองด้วยสนุกดี ส่วนนี้ก็เป็นน้อง bean bag นะครับ ซึ่งได้มาจากมูจิได้ตอนลดราคามานะครับเหลือราคาประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับทุกคน ซึ่งน้องนั่งสบายนะ ก็ดูดวิญญาณมากเลย ถ้านั่งเพลินๆไปเนี่ยดูวิวไปเนี่ย ออกไปอีกทีคืออาทิตย์หน้านะ เพราะว่าเพลินลืมตัว ต่อไปเดี๋ยวฟิล์มจะพามาดูห้องครัวกันนะครับเอาอันแรกก่อนเลยเนาะในห้องนี้ก็คือนี่ที่ดูดควันนะครับของฮาเฟเล่อันนี้ดีมากไม่ได้สปอนเซอร์เข้านะทุกคนไม่ได้ไม่ต้องกด skip อันนี้แค่แนะนำเฉยๆส่วนข้างล่างนะครับก็เป็นของฮาเฟเล่เหมือนกันนะครับเป็นเตาเซรามิกอันนี้คือมันมาคู่กันนะครับเป็นตู้เย็นอันนี้ของอิเล็กโทรลักเราหาตู้เย็นที่แบบเรียบแล้วก็เหมาะกับห้องเราเนี่ยยากอยู่เหมือนกันนะครับจบที่อิเล็กโทรลักเพราะว่าเขาบอกว่า วัสดุที่ทนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับของ Max ทนอยู่แล้วก็มันดูเล็กแต่ว่ามันกว้างมากนะครับแล้วก็ข้างๆซิงค์ล้างจานเนี่ยก็จะเป็นที่แบบพักจานนะครับเวลาล้างจานเสร็จก็จะเอาจานมาพัก อันนี้เป็นของอีเกียนะครับที่แยกนะครับจัดช้อนจัดส้อมจัดมีดต่างๆตรงนี้ก็จะมาจากอีเกียทั้งหมดเลยนะจ๊ะ และอีกอย่างที่ฟิล์มอยากอวดนะครับก็คือนี่น้องแม่เหล็กบนตู้เย็นนะครับเวลาฟิล์มไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยฟิล์มก็จะซื้อแม่เหล็กนี่แหละมาสะสมว่าเราเคยไปที่นู่นนะที่นี่นะอะไรเงี้ยมาเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่าเนาะอันนี้แน่นอนเลยนะครับเป็นบ้านหลังที่สองของฟิล์มก็คือแคนาดาอันนี้เป็นตึก ซี เอ็น Tower ที่โตรอนโตนะจ๊ะต่อมาก็ยังคงเป็นแคนาดาอันนี้ได้มาจาก Niagara Falls ก็คือน้ำตกไนแองการานั่นเองนะจ๊ะนี่อันนี้ก็น่ารักมากดูดิเป็นกวางมูสนะครับนี่จากรัสเซียนะครับจริงๆน้องมีแบบอีกหลายตัวแต่ว่าเราเอามาแค่ตัวเดียวพอมันรกนะครับต่อมานะครับเป็นน้องจากเกียวโตนะครับเป็นวัดวัดเสาส้มอ่ะอันนี้มาจาก Universal นะครับ Harry Potter ที่โอซากานะครับจากพิพิธภัณฑ์อวกาศนะครับที่เอ่อวอชิงตันดีซีนะครับน่ารักเราเป็นคนชอบแบบนักบินอวกาศอยู่แล้วเนี่ยเป็นความฝันแบบความฝันแรกในวัยเด็กเลยนะทุกคนน่ารักต่อมานะครับเป็นเครื่องซักผ้าที่เราอยากแนะนำเครื่องซักผ้าที่เป็นทั้งเครื่องซักแล้วก็เครื่องอบในตัวเดียวกันนะครับอันนี้ของ แอล จี นะครับมันสะดวกดีแต่ว่าอาจจะใช้เวลาอบผ้าประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็นานอยู่ออกมาคือแห้งเอาเข้าตู้ได้เลยไม่ต้องตากผ้าอะไรเนาะเพราะช่วงนี้หน้าฝนด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับถ้าใครที่ได้ตาม Instagram ของฟิล์มนะครับใน Story หรือว่าใน ไอ จี Reels นะครับฟิล์มก็จะมีทำอาหารอวดไปบ้างนะครับ คือจะกินได้หรือกินไม่ได้ก็อยู่ที่ฝีมือแล้วก็อยู่ที่การฝึกฝนของฟิล์มด้วยก็เป็นกำลังใจให้ฟิล์มด้วยนะครับในการทำอาหารในครั้งต่อไปนะจ๊ะ มุมนี้กันดีกว่าคือเป็นมุมแบบรับแขกเลย นี่ไฟมันก็จะแบบมีความดู museum ดูแบบโชว์ของอวดของนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มจากไหนดีอันแรกนะครับเป็นน้อง bearbrick แวนโก๊ะนะครับซื้อมาจากหลังที่เขาเอ่อออเดอร์ pre-order ไปแล้วนะราคามันก็จะแรงหน่อยนี่โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับหรือว่าจากเรื่องแบทแมนนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันแอนิเมชันนะครับสองตัวนี้คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปจริงๆอ่ะฟิล์มอยากเอารูปนี้ติดในห้องน้ำห้องน้ำมันอาจจะแบบรกไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาตั้งโชว์ตรงนี้ไว้ก่อนอันนี้เป็นรูปที่ฟิล์มซื้อมาจากใน Instagram นะครับ Modern Made นะครับเราซื้อร้านน้องอ่ะหลายชิ้นเหมือนกันเนาะนี่ เป็นที่หยุดประตูคือเอาไว้กันชนประตูนั่นเองนะทุกคนคือตั้งหลังประตูแล้วก็เวลาเปิดประตูมามันจะได้มาชนอันนี้แทนไม่ต้องไปชนผนังให้มันเป็นรอยเนาะทุกคนเป็นถ้วยจริงๆมันเอาไว้รองเทียนอันนี้เอามาจาก Bath and Body Works นะครับอันนี้ใส่สร้อยใส่อะไรดีกว่าอันนี้แบบใส่เครื่องหอมมันก็แนะนำเหมือนกันนะข้างในมันคือหินจากภูเขาไฟนะครับแล้วก็หยดหัวน้ำหอมลงไปแล้วมันจะทำให้กลิ่นอยู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เลยต่อมามาเป็นเครื่อง blend เมล็ดกาแฟนะครับยี่ห้อ Duchess นะครับใน Shopee นะทุกคนซื้อในโปร เจ็ดจุดเจ็ด ปรึกษามาจากคุณพี่พัฒน์นะจ๊ะศาสดาเรื่องกาแฟนะจ๊ะฟิล์มก็ทำ cold brew อย่างนี้เหมือนกันกำลังลองลองทำอยู่นะครับตามตามพี่พัฒน์ไปเนาะต่อมานะครับเป็นรูปอันนี้น้องชายฟิล์มเป็นคนวาดนะครับเป็นแบบพี่น้องสามคนเนี่ยฟิล์มซูมชัตเตอร์นะเดี๋ยวฟิล์มจะแปะร้านไว้น้องรับวาดรูปเลยนะจ๊ะทุกคนฝากด้วยนะจ๊ะนี่อันนี้แบบไม่มีไม่ได้เลยนะจ๊ะทุกคนรูปจาก okwego นะขอบคุณน้องๆมากนะครับขอบคุณมากนะจ๊ะทริปที่เราไปเขากันแล้วก็ไปกางเต็นท์แล้วก็ไม่ได้นอนจำได้ก็คือมาเชลอารมณ์ไหนที่อยากสุนทรีหน่อยอยากมีความแบบว่าเร้าใจขึ้นมาหน่อยแล้วก็เปิดมาแชร์นี่แหละเสียงดีมากอันนี้ซื้อมาตั้งแต่ peak โควิดเมื่อปีที่แล้วเนาะเจ้าตัวนี้นะครับมาจาก box set ดี วี ดี เรื่องรักแห่งสยาม ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนรักแห่งสยามเห็นก็จะรู้เลยว่ามันคือตัวที่เป็นของขวัญนะครับซึ่งในเรื่องมันจะไม่มีจมูกตอนนี้มีแล้วเพราะว่าโตงเอามาให้ ต่อมาก็จะเป็นแจกันนะคะเราชอบ texture มากเหมือนเราแบบจับทรายริมทะเลประมาณนี้อันนี้เราก็ต้องไป ซี เอฟ มาเนาะต่อมาเดี๋ยวจะพามาดูแบบเร็วๆในห้องน้ำนะครับมันไม่ได้มีแบบเอ่อเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะหรอกแต่เราก็จะมาแนะนำกันให้ดูนะจ๊ะว่าทีมใช้อะไรบ้างแล้วก็ดีไม่ดียังไงเนาะเริ่มจากอันแรกเลยนะครับก็คือเครื่องทำน้ำร้อนนะครับอันนี้ของเอ่อ Stiebel Eltron นะครับอันนี้มันไม่ได้แพงมากแล้วก็ ตกใจหมดเลยอะไรอะแม่โอเคเอาใหม่เนาะทุกคนมันสวยมันมี rain shower แล้วก็มันเป็นแบบ material ที่เราต้องการพอดีคือเป็นสีดำด้วยอย่างเงี้ยที่แขวนขวดนะครับซึ่งเราว่าดีเลยนะมันไม่ต้องเจาะผนังด้วยมันติดกับกาว สาม เอ็ม ที่แน่นมากเราซื้อมาจากเอ่อ Common Ground นะครับแล้วก็ซื้อสบู่กับแชมพูเข้ามาด้วยนะครับมีโพสพูดอกคือเวลาแบบแขกบ้านแขกเรือนมาเยือนเนี่ยแล้วมาอื้อกลัวว่าจะเหม็นหยดอันนี้สักสองหยดนะครับเวลาใครมาบ้านฟิล์มมันจะได้รู้สึกไม่เหม็นแล้วก็รู้สึกไม่อายเวลาจะออกไปข้างนอกนะส่วนข้างๆเนี่ยมันคือโต๊ะมันไม่ต้องเจาะผนังมันแค่แบบติดกับ สาม เอ็ม แล้วก็ดูเข้ากับห้องน้ำเราแล้วดูประหยัดพื้นที่ดีนะครับมาจ้ามาต่อกันที่ห้องนอนกันเลยดีกว่า เอ่อ เริ่มจากบนหัวเตียงอันนี้ห้องมันก็จะแบบว่ารกๆแบบอยู่จริงเลยคือเอาไว้ฉีดหมอนนะครับไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็กลิ่นหอมนะครับซื้อมาจาก Bath and Body Works นะจ๊ะทุกคนเอาไว้ฉีดหมอนฉีดเตียงอะไรเงี้ยอันนี้เอาไว้แบบนั่งตัดต่อเดี๋ยวคลิปนี้ฟิล์มก็จะมานั่งตัดต่อตรงนี้เหมือนกันนะจ๊ะทุกคน ส่วนเก้าอี้ตัวนี้นะจ๊ะก็มาจากอีเกียนะครับทุกคนตัวนี้จริงๆมันไม่ได้แพงเลยอ่ะมันประมาณไม่ถึงพันอ่ะต่อมาก็จะเป็นบทก็คือเอาบทมาไว้หัวเตียงเลยซีรีส์ที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้นะจ๊ะถ้าโควิดหมดก็จะได้เปิดกล้องนะจ๊ะใครคืออองชองเตนั่นเองนะจ๊ะทุกคนขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวตอนถ่ายทำอาจจะแบบมีทำคลิปอะไรเล็กๆน้อยๆให้ดูกันบ้างนะครับดูตู้ซ่อนหมีบนหัวเตียงกันดีกว่าว่าจะมีอะไรอยู่บ้างนะแล้วก็แอบน้องหมาจิ้งจอกเอาไว้ตรงนี้นะครับน้องจะออกมาเล่นนานๆทีเนาะ อันนี้เป็นของที่เราอยู่ในความทรงจำต่างๆนะมีบงนะครับของวรรณวานแล้วก็แบล็คพิงนะครับอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอู้คิดถึงวรรณวันเหมือนกันเนาะทุกคนใครเป็นวรรณบงมั่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยหนังสือสมัยเด็กที่เราเขียนเรื่องสั้นอะไรเอาไว้สมัยแบบมัธยมอะไรเงี้ยเออเราแต่งเรื่องแต่งอะไรเอาไว้ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยหนังสือรูปที่น้องๆแฟนคลับทำให้นะครับแผ่น ดี วี ดี แบบหนังสั้นสมัยเราอยู่มต้นอะไรเงี้ยไม่คู่ใจเป็นโปสเตอร์หนังเป็นอะไรต่างๆที่สาวออฟฟิศสองพันปีนะทุกคนสามารถดูได้ใน YouTube สิบ อี พี นะจ๊ะใน Walk in Closet เนี่ย อันนี้คือแบบภูมิใจนำเสนอมากเลย อันนี้คือได้มาจาก Zara Home นะครับ เป็นที่แขวน ซึ่งเราเอาไว้แขวนผ้าเช็ดตัวหรืออะไรเงี้ย ถ้าตอนมันว่างอ่ะ เราก็จะเอาน้องผีแบบ no face มาห้อยนะครับ ผี no face นี่เราได้มาจากไต้หวัน ซึ่งบอกเลยว่าตอนเราไปไต้หวันน่ะ เราได้ถ่ายเทป OK We Go ไว้ด้วย และไม่ได้ on มันเป็นเทปไต้หวันที่เศร้าที่สุดในชีวิตเรา แต่ก็คิดกลับไปมันก็สนุกเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามด้วยนะ อืม เย็นแล้วอ่ะทุกคนไม่น่าตั้งน้องไว้นานเลย นอกจากจะดูเพลินๆแล้วนะครับ ก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง filmpawis ของฟิล์มใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆนะครับที่กำลังคาดหวังว่าเทปนี้ฟิล์มจะร้องเพลงอะไร หรือว่าฟิล์มจะร้องเพลงไหมนะ ฟิล์มบอกเลยนะครับว่านะจ๊ะพ่อมึงสิทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไรคืนมา เอาละค่ะทุกคนยังไงวันนี้ฟิล์มก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ filmpawis ช่องนี้ใน YouTube ด้วยนะจ๊ะทุกคนยังไงวันนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะจ๊ะแล้วก็ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า